สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ploy Premium Car อีกแล้วนะคะ และก็เช่นเคยนะคะ เจอกับพลอยก็ต้องเจอแต่กับรถสวยๆแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพลอยในการจัดทำคลิปด้วยนะคะ พิกัดร้านของพลอยนะคะ หากใครมาไม่ถูกอยู่แยกมีนบุรีนะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์ค่ะ เป็นตลาดรถยนต์มหานครนะคะ ร้านจะอยู่ตรงช่วงกลางๆนะคะ หากใครมาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาดูรถที่พลอยจะรีวิววันนี้บอกเลยว่าราคาหลักแสนแต่ออปชั่นหลักล้าน มาดูเลยว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ เป็นตัว G ปี 2017.18 นะคะ บอกเลยเป็นตัวท็อปหน้าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เหมาะกับผู้หญิงวัยทำงาน ผู้หญิงที่แบบว่ามีเสน่ห์ต้องคันนี้เลยค่ะ มาดูกันนะคะ ด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยโฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็เป็นหน้าใหม่ของตัวยาริสที่โฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูสปอร์ตนะคะ ด้วยกระจังหน้าการตกแต่งของเขานะคะ และส่วนไฟของเขานะคะ บอกเลยเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ โคมสวยมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะมีไฟ daylight ให้ด้วยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าๆ มันจะไม่มีไฟตัดหมอกแบบนี้ และบอกเลยว่ากระจังหน้าของเขาอะสวยมาก มันจะเป็นสีแบบดำเงานะคะ ไม่ใช่เป็นสีดำพลาสติกแบบด้านๆค่ะ บอกเลยว่าสวยมากหน้านี้พลอยแบบชอบมากๆเลย ดูสปอร์ต ดูมีคลาสมากเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาเปิดให้ดูกระโปรงกันนะคะสำหรับคันนี้ เหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ วัยทำงานเพิ่งทำงานใหม่ๆ นักศึกษาจบใหม่หรือนักศึกษาที่แบบกำลังเรียนอยู่นะคะ เพราะมันเป็นรถอีโคคาร์ที่สมรรถนะหรือสภาพรถคือดีและก็เหมาะกับการใช้งานด้วย มาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ หน้าห้องเครื่องคือสวยมากสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.2 นะคะ เป็น Eco Car นะคะ ก็จะเครื่อง 1.2 นะคะ 4 สูบนะคะ 86 แรงม้าสำหรับคันนี้ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันที่หัวน็อตเลยค่ะ หัวน็อตนะคะที่ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเดิมสวยกริบมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหัวน็อตกริบมันทำไมต้องหัวน็อตกริบ มาดูกันที่หัวน็อตนะคะ หัวน็อตกระโปรงไม่เคยมีเปลี่ยนนะคะ กระโปรงเดิมนะคะจากโรงงาน หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตแก้มนะคะ แก้มเดิมทำไมพลอยถึงบอกว่าต้องแก้มเดิม คือถ้าเกิดแก้มมันไม่ ถ้าเกิดแก้มมาโดนไขหัวน็อตมาแสดงว่ารถคันนั้นมันอาจจะโดนเก็บสีหรือโดนชนมานะคะอ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ยังมีสติกเกอร์มอกจากโรงงานออกมาเดิมๆเลยนะคะ ภายในสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คานนะคะ คานก็คือมีที่ครอบคานอย่างดีเดิมจากโรงงาน มีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ สวยกริบเลยค่ะ รูเดิม รูสวยจากโรงงานเลยนะคะหัวน็อตค่ะ หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ มาส่วนฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ รอยสติกเกอร์ก็ยังมีเดิมจากโรงงานนะคะเห็นไหมไม่เคยทำสีไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ฝากระโปรงเดิม ซีลเดิมนะคะ ถ้าจิกเล็บไปจะต้องมีรอยเล็บ จิ๊ดหนึ่งนะคะ ถึงจะเป็นซีลเดิมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์เดิมออกมาจากโรงงานนะคะ รูเดิมเม็ดอาร์ตเดิมครบนะคะ จากโรงงาน แล้วก็มาที่สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เดิมนะคะ แน่นอนว่ากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนนะคะ แผ่นกันความร้อนเดิมนะคะ สวยกริบนะคะ ไอตัวปิดอันนี้ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีตรงไหนหายไปค่ะ สำหรับกระโปรงคือสวยทำไมพลอยถึงต้องย้ำเรื่องหัวน็อต เพราะว่าถ้าเกิดหัวน็อตมันถูกไขหรือว่ามีรอยแสดงว่าชิ้นส่วนตรงนั้นมันจะต้องแบบถ้าสมมติตรงชิ้นนี้นะคะ เคยโดนชน มันจะต้องถูกขันน็อตแล้วก็แกะออกไปทำสี ถ้าแบบนี้คือชนหนัก จะต้องเอาไปเคาะหรือไปโป๊เพื่อที่ทำชิ้นส่วนทำสีใหม่นะคะพลอยก็เลยบอกอ่ะค่ะ และในส่วนของกระจกของเขานะคะ ก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลย ตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ใช้งานได้สีแสงสวบแสบตามาก มาค่ะ แล้วด้านข้างนะคะ กระจกทุกบานจะต้องเป็นของโตโยต้านะคะ เป็นเดิมออกจากโรงงานทุกบานเลยนะคะ 5 บานจะต้องเป็นแบบนี้หมดเลย 5 6 6 บาน จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนมือจับนะคะของรถ มือจับของรถนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ไม่ต้องกลัวเป็นริ้วรอยนะคะ มาค่ะ ด้านในนะคะ ก็ดูหัวน็อตย้ำกันเหมือนเดิมว่าเป็นหัวน็อตเดิมนะคะ รถพลอยไม่มีชนนะคะ สวยเหมือนอย่างที่พลอยพูดนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนค่ะ มาดูที่รอยเม็ดเมคอาร์ตประตูนะคะ เอ้ย รอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยครบสีเดิมนะคะ สีเดิมมีความเนียนนะคะ ไม่สาก สวยกริบ กิบกิบกิบ ถ้าใครอยากให้พลอยรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ถ้าดูกันจนจบคลิปก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ มาค่ะ มา พลอยเปิดประตูให้ดูทุกบานนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ หัวคมกริบไม่มีริ้วรอย ไม่มีใครเอาอะไรไป ถูไปโดนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ดูที่เม็ดเมคอาร์ตค่ะ เรียงกันสวยครบนะคะ สีเดิมค่ะ แววแววแวว คันนี้ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ เดี๋ยวนะ ยังใส่ไม่เสร็จเลย พูดถึงฝาน้ำมัน เดิมสวย ตัวนี้ฝาถังน้ำมันของเขานะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สามารถเติม E20 ได้ช่วยประหยัดเข้าไปอีกนะคะ แต่ Eco Car คือมันประหยัดอยู่แล้วนะคะ ส่วนท้ายของเขาจะเห็นได้ว่ามันถอดรูปจากตัวเดิมไปมากเลยนะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็สวยและที่พลอยชอบมากคืออันนี้เลย เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามอะค่ะ คือสวยมากเหมือนกับรถแบบแต่งอะไรอย่างนี้เลยเนาะ มา ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว G นะคะ เป็นตัวท็อปอย่างที่พลอยบอกนะคะ เป็นตัวท็อป ไฟของเขาสวยมาก ไฟเดิมออกจากโรงงานนะคะ ไฟเดิม มาด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ พื้นที่ใช้สอยก็เก็บของจุของได้เยอะ เยอะพอควรและถ้าเกิดว่าพื้นที่ไม่พอนะคะ สามารถถอนแพดอันนี้ออกได้นะคะ สามารถถอนแพดออกได้ นี่เอาออกง่ายๆมาก นี่ ดูภายในห้องโดยสารค่ะ ก็คือกว้าง นี่นะคะ กว้างแบบนี้เลยท้ายกว้างนะคะ เป็นแบบ ขนคนได้ขนของได้นะคะสำหรับคันนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาดูด้านล่าง เดี๋ยวเราดูที่หัวน็อตกันก่อนของคันนี้ ท้ายประตูคันนี้นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ หัวน็อตเดิม ประตูท้ายไม่เคยโดนชน ไม่เคยโดนเปลี่ยนมานะคะ หัวน็อตเดิมทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ กระจกก็คือเดิมจากโรงงานนะคะ กระจกเดิมจากโรงงานส่วนประตูท้ายนะคะน็อตอันนี้น็อตไฟเดิม อันนี้ก็จะมีซีลนะคะ อย่างที่พลอยบอกกดไปจะต้องมีรอยเล็บนะคะ เนี่ยมันเห็นอยู่นะรอยเล็บ ท้ายเดิมนะคะ ท้ายสวย ไม่มีไข่ใดๆทั้งสิ้น ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเปิดไอ้นี่ให้ดู ด้านท้ายของเขานะคะ รถไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนดูจากร่องรอยด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเปิดให้เห็นกันเลยเนี่ยทุกอย่างอยู่เดิมออกจากโรงงานนะคะ แต่ตัวนี้เขาไม่มียางอะไหล่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เอามาไว้แบบ พวก ฉุกเฉินให้นะคะ มีเครื่องมือ ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยซีลอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่เดิมนะคะ ข้างซ้ายข้างขวาก็มี R แล้วก็มี L นะคะ อีกข้างหนึ่งอ่ะ ให้ดูกัน นี่ อยู่ไหนอะ นี่นะคะ L เดิมนะคะ รถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวใส่ให้เหมือนเดิมก่อนนะ ท้ายเดิมนะคะ เก็บของได้เยอะ ด้วย สวยมากเลยอะตัดกับดำ มาดูประตูท้ายค่ะ เดี๋ยวดูที่หัวน็อตกันก่อนนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนนะคะ ประตูเดิม ที่พลอยย้ำเพราะอยากให้คนเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจว่ารถที่พลอยรีวิวอ่ะสวยจริงๆนะคะ น็อตเดิมนะคะ ประตูไม่เปลี่ยนค่ะ มา เดี๋ยวมาดูที่ รอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ เม็ดเมคอาร์ตเดิมนะคะ เม็ดคมครบ เดี๋ยวพลอยให้ดูอันนี้เบาะที่พลอยพับ ด้านในนะคะ คือเดี๋ยวเวลาเอาขึ้นก็ขึ้นง่ายมาก เวลาเอาลงแค่กดเฉยๆนะคะ ใช้งานง่าย นี่ ถ้าเกิดเดี๋ยวพลอยจะเข้าไปในรถ หัวไม่ติดนะเนี่ย เอาขึ้นง่ายมากค่ะ มา ภายในกว้างนะคะ สูง 164 หัวไม่ชน เหลือๆเลยนะคะ เข่าไม่ติดนะคะ ภายในตรงนี้คือกว้างไม่มีอะไรมาขวางเอาเลยนะ นั่งกันได้สบายๆเลยนะคะ 3 คน อัดๆก็ 4 คนได้นะคะสำหรับคันนี้ ไปเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยคันนี้ได้หมดนะคะ และจะบอกว่าคันนี้เขาระบบความปลอดภัยเขาเยอะมาก ส่วนที่พิเศษและพลอยชอบมากเลยนะคะสำหรับ Eco Car คันนี้ ซึ่ง ในรุ่นเก่าก่อนน่ะ จะไม่มีทางที่แบบเรามาแล้วเรากดปุ่มเข้ารถได้ แต่คันนี้ เอากุญแจใส่ในกระเป๋าไว้เลยนะคะ ไม่ต้องหาแบบใครของเยอะๆ ไม่ต้องพลุงพลังเสียเวลานะคะ แต่กุญแจนี้นะคะ เป็นกุญแจ smart key นะคะ มีด้วยกันให้ 2 ชุด ออกจากป้ายแดงจะได้มา 2 ชุดแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดใครที่ทำหายนะคะ บอกเลยเหงื่อไหลไคลย้อยนะคะ อันนึงนี่4กับ 5,000 นะคะ 4,000 ถึง 5,000 เลยชุดนี้นะคะ เอาใส่กระเป๋าไว้นะคะ เวลาเราเปิดรถ ยืนสวยๆเลยค่ะ กด แล้วมันก็ติดติดเปิดค่ะ เป็นไง ดูดีมากสำหรับคันนี้นะคะ มาพิเศษ แล้วก็ดูหัวน็อตก่อนนะคะ เหมือนเดิม หัวน็อตเดิมนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยน ไม่เคยชน ไม่มีรอยแงะ รอยถอดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างอยู่เดิมค่ะ มาดูกันที่เม็ดเมคอาร์ตก่อนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมนะคะ สวยๆเลย สีเดิมนะคะ มันจะเนียนมาก ถ้าเกิดเม็ดอาร์ตที่แบบ อาจจะทำมา มันอาจจะมีความสากนะคะ ใครที่ซื้อรถกับร้านพลอยนะคะ ไม่รู้อะไรสอบถามได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ได้ชมคลิปนี้แล้วแบบว่า อยากดักดูตรงนู้นเพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มเติมในคลิปต่อไปเดี๋ยวพลอยทำเพิ่มให้นะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ และอีกอย่างหนึ่งที่พลอยจะให้ดูนะคะ เลขตัวรถเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เชื่อในสิ่งที่พลอยพูดก็ลองเช็คได้นะคะ ว่ามีประวัติการเคลมไหม รถเคยทำสีหรือเคยชนจนเกิดการเคลมหรือเปล่านะคะ สามารถเช็คประวัติรถได้ทุกคัน และเลขรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะนั่งคนขับนะคะ เลขนี้เลยนะคะ ชัดๆเลย เห็นกันชัดเจนไปเลยนะคะ สำคัญมากนะคะสำหรับเลขรถ แล้วก็คันนี้พิเศษเลย กุญแจ smart key เมื่อกี้ที่มันอยู่ในกระเป๋านะ นั่งปุ๊บ เลื่อนก่อน เวลาเราสตาร์ทนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะมีปุ่ม แค่กดสตาร์ทเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กด ว้าว สวยมากๆและเดี๋ยวพลอยจะให้ดูกันที่ แอร์แบ็กที่พลอยบอกไว้ตั้งแต่แรกว่ามีด้วยกันถึง 9 ลูก มีอะไรเยอะจัง มันอยู่ตรงไหนบ้างมาดูกันค่ะ แอร์แบ็กนะคะ คู่แรกจะอยู่ที่ตรงคนขับ มีอยู่ที่พวงมาลัยลูกที่ 1 นะคะ แล้วก็มีอยู่ที่คอนโซลลูกที่ 2 จะอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพลอยขึ้นรูปให้เพื่อจะได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีที่เสาด้านบนนะคะแอร์แบ็ก นี่นะคะ จะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ อีก 2 ลูก แล้วก็ เดี๋ยวพลอยจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ จะได้เห็นเป็นคู่เป็นคู่อ่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ของเขาจะอยู่ที่ ตรงเบาะนั่งนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะเขียนว่า Airbag อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เลยค่ะ ปลอดภัยมากนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุบอกเลย safe สุดๆสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็มีด้วยกันอีกหนึ่งคู่อยู่ที่เสาเลยค่ะ มองกันให้ชัดเจนเลยนะคะพลอยแผ่นกล้องให้เห็นแบบชัดเจนนะคะ เรามาดูกันส่วน ถ้าเกิดเดี๋ยวยังไงพอจะขึ้นรูปแอร์แบ็กให้เป็นคู่เป็นคู่เป็นช็อตเป็นช็อตเลยเนาะจะได้เห็นกันนะคะดูภายในรถนะคะ พอยังไม่ได้เปิดแอร์เลยร้อนร้อนมาก รอเปิดพร้อมกับทุกคนนะคะเดี๋ยวเราเปิดแอร์นะคะ คอนโซลกลางนะคะ แอร์ของเขาเนี่ยเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ใช้งานง่ายมาก ออโต้มันก็จะขึ้นเลย ปรับลมแอร์ได้นะคะ ทุกอย่างปรับเลย อยากเย็นอยากร้อน ลมแอร์คือแรงมาก คอนโซลหน้าของเขาคือจะแบบว่า save พื้นที่นะคะ คอนโซลแบบประหยัดพื้นที่มาก ดูขาพลอยไม่ติดเลยนะคะสำหรับคันนี้ และจะบอกว่าตรงเนี้ยคือ slope แล้วก็วางแก้วน้ำได้2ใบนะคะ สวยมากสำหรับคันนี้ มีแบบทันสมัยอ่ะ เป็นจอดิจิตอลแล้ว อันนี้สามารถใช้บลูทูธ AUX อะไรได้หมดเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ย มีบลูทูธ มี AUX สามารถใส่แผ่น CD ได้นะคะ เครื่องเล่น MP3 FM อะไรเล่นได้หมดอ่ะ แล้วก็มาดูที่เลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ มาค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ รถปี 2017 นะคะ จดปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 78,472 นะคะ เรือนไมล์ของเขานะคะ สวยมากเลย ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าๆ มันจะเป็นเหมือนแบบกระดาษซีล็อกแล้วมาแปะเป็นแถบสีๆอ่ะ อันนี้เป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกนะคะ สวยมาก คม ตัวเลขกริบเลย สวยชอบ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้อยู่ที่พวงมาลัยเลย และส่วนนี้นะคะก็เป็น อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแบบเปิดเพลง ฟังเพลง เบาเสียง เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของเขา คือมีครบนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัย3ก้าน คือสวยกิบ แต่ดัง <laughs> แต่ดังแอร์เย็นนะคะ ลมเย็นมากอย่างที่พลอยบอกปรับตามนี้นะคะ ด้านบนนะคะของเขาไฟส่องสว่าง ชัดเจนนะคะ ไฟเดิมทุกอย่างเดิมไฟไม่เสียนะคะ ส่องสว่างดีปิดก่อน ด้านบนนะคะ กระจกแฟบ ดูดิ อันรุ่นก่อนๆจะไม่เป็นบานเลื่อนแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเลื่อนคือดีมากค่ะ ด้านบนเป็นสีดำดูอีกฝั่งตรงนี้ก็สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ มาสติกเกอร์อยู่ครบ เลื่อนจ้ะ สวยมากนะคะ คือจัดสัดส่วนทุกอย่างได้ดีเลย รถ VIP มาก มันไม่เหมือนไม่ใช่รถ Eco Car เลยเหมือนเป็นรถซีดานเลยนะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าคือนั่งกระชับ ทรงเราได้ดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาเฉลยราคาของเจ้าคันนี้เลย ดับเครื่องก่อน สวยมากเลยนะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะ เอาไปเถอะ ค่ะและสำหรับรถ Eco Car คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจากที่พลอยขายมาไม่มีคันไหนที่ความปลอดภัยระดับนี้ไม่มีแล้วนะคะแอร์แบ็ก9ลูก พื้นที่ใช้สอยภายในรถ Eco Car คันนี้ จัดว่า เยอะที่สุดในบรรดาตัวเดียวกันในรุ่น Eco Car เดียวกัน ตัวนี้พื้นที่ใช้สอยเยอะที่สุดนะคะ แล้วหน้าเขาสปอร์ต ดูดีมีระดับมากที่สุดแล้วสำหรับคันนี้ ออปชั่นทุกอย่างจัดครบจัดเต็มอยู่ในตัวนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 เป็นตัว G แล้วก็เป็นตัวปี 2017.18 นะคะ ราคาที่พอจะขายนะคะ จากในคลิปนี้หากใครที่ได้ดูราคาเพียง 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะคนที่ดูมาจาก YouTube เท่านั้นนะคะ หากใครที่สนใจและอยากทดลองขับขี่ก็เชิญที่ร้านพลอยได้เลยนะคะ เรายินดีแล้วก็ให้บริการลูกค้าได้ชมรถและขับขี่ รถจริงๆได้ที่ร้านเลยนะคะ พิกัดร้านตามที่พลอยแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ หากใครมาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนะคะ หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปพลอยต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีก็มีแบบพูดหลงๆลืมผิดๆถูกๆไปบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพลอยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยนำมารีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย